ปาไปดูไอเดียรักษ์โลกสร้างรายได้ครับ วัดเจดีย์หลวงเปิดธนาคารปุ๋ยมูลช้าง รับซื้อมูลกิโลกรัมละ ห้า บาท พระครูสังฆรักษ์วีรวัฒน์วีรพุทโธ พุทโน หรือว่าพระครูออสครับ วัดเจดีย์หลวง ริเริ่มโครงการธนาคารปุ๋ยมูลช้างครับ ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยสนับสนุนให้กลุ่มควานช้าง บ้านช้างตระกูลแสนอำเภอแม่แตงเชียงใหม่ เก็บรวบรวมมูลช้าง ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการเลี้ยงดูช้างครับ นำไปผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง ได้ถึงประโยชน์ในด้านเกษตรกรรม และก็ลดปัญหาสิ่งแวดล้อมจากมูลช้างที่ถูกปล่อยทิ้งตามธรรมชาติ พร้อมๆกันนี้ครับ ช้างก็เป็นสัตว์ใหญ่ที่บริโภคอาหารในปริมาณมาก คิดเป็นราว สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวต่อวันครับ อาหารหลักของช้างในแต่ละวันก็คือหญ้าและก็ผลไม้หลากชนิด เนี่ยคือเกิดมูลช้างในปริมาณที่นักอย่างต่อเนื่อง พระครูออดก็เลยได้ริเริ่มแนวคิดนำมูลช้างเนี่ยไปแปรรูปเป็นปุ๋ย ประกาศรับซื้อมูลช้างจากกลุ่มควานในราคากระสอบละ ห้า บาท นำส่งต่อให้กับมูลนิธิศึกษาพัฒนาชนบท เพื่อศึกษา หน่วยงานหลักในการดำเนินการธนาคารปุ๋ยมูลช้างครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำไปแจกจ่ายกับเกษตรกรในเครือข่ายที่ทำการเกษตร การใช้มูลช้างเป็นทางเลือกที่สอดคล้องกับแนวทางการฟื้นฟูดิน และส่งเสริมการเกษตรยั่งยืน โดยการลงพื้นที่ตัวอย่างณแปลงเกษตรของนายอนันทวัฒน์ทับทอง ลูกศิษย์พระครูออสวัดเจดีย์หลวง ปาว่ามีการนำปุ๋ยมูลช้างผสมกับแกลบและดินเพื่อปรับปรุงพื้นที่เพาะปลูก ส่งผลให้พืชผักหลายชนิด อาทิฟักทอง มะละกอ กล้วย หน่อไม้ และก็สมุนไพร มีการเจริญเติบโตดีและให้ผลผลิตสมบูรณ์ นอกจากนี้ บริเวณพื้นที่หมักปุ๋ยมูลช้างยังปะว่ามีเห็ดคล้ายเห็ดฟางขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งสามารถนำไปประกอบอาหารได้ และมีรสชาติหวานหอม เป็นแหมหนึ่งผลผลิตที่เกิดขึ้นจากระบบนิเวศของปุ๋ยมูลช้าง พระครูออดวัดเจดีย์หลวงกล่าวว่าโครงการธนาคารปุ๋ยมูลช้างเป็นแหมก้าวหนึ่งของการส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่า บ่เพียงเป็นแนวทางสร้างรายได้เสริมให้กับกลุ่มควานช้าง แต่ยังเป็นการต่อยอดสู่การเกษตรที่ยั่งยืนตามแนวทางของมูลนิธิศึกษาพัฒนาชนบทที่มุ่งสนับสนุนเกษตรอินทรีย์และพึ่งพาตนเองของชุมชนในระยะยาว